JK โนขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ บรรยากาศธรรมชาติค่ะทุกท่านเป็นบ้านสวนไว้พักผ่อนยามเกษียณได้สบายนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่บนที่ดินขนาด 300 ตารางวาค่ะ ปลูกต้นไม้ได้เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ราคา 1,490,000 บาท บ้านสวนบรรยากาศดีๆ เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น พร้อมห้องครัว มีของแถมด้วยนะคะ แถมแอร์3เครื่องค่ะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ใกล้สวนสัตว์ค่ะทุกท่าน สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมโทรติดต่อได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ทั้งหมดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในเวลานี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ